ใช้อยู่ดีๆ อยู่ๆก็หยุดการทำงาน หยุดเสร็จหมุนรอบตัว เสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด ลองดูอีกที อาการเดิม หยุด แล้วก็หมุนรอบตัว มีเสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด ลองถอดออกดูว่ามีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า เห็นแล้ว เศษผมเข้าไปพันแกนของแปรงปัด ได้โอกาสทำความสะอาดซะเลย ถอดที่เก็บฝุ่นออกทำความสะอาด ชิ้นไหนที่ล้างได้ก็ล้าง ชิ้นไหนที่ล้างน้ำไม่ได้ก็ไม่ต้องล้าง ถึงเวลาประกอบชิ้นส่วนต่างๆกับใส่ไส้กรอง แผ่นฟองน้ำ ตะแกรงกันฝุ่น ใส่แน่นเสร็จแล้วก็ปิดฝา นำที่ใส่ฝุ่นไปเสียบเข้ากับ Mister Robot เหมือนเดิม ใส่แปรงปัดเข้ากับช่องเข้ากับแกน จากนั้นก็ปิดตัวล็อก
ใช้ได้ตามปกติแล้ว นึกว่าเสีย